เดี๋ยวผมไม่ชินกับไอ้พวกนี้เท่าไหร่ครับ
ไม่เป็นไรครับนะฮะมันหล่ออยู่แล้วนะฮะหล่อแบบเข้มๆอ่ะหล่อแบบขี้โกงอ่ะแบบดาวร้ายประมาณนี้นะฮะครับนะฮะน้องปาล์ม
ครับผม
เดินทางมาจากไหนครับ
เดินทางมาจากประชาชื่น46ครับผม
ประชาอุทิศ
ประชาชื่น46
ประชาชื่น46นะฮะไม่ใกล้เลยใกล้ๆนี่เองนะฮะครับนะฮะ
ครับผม
เมื่อกี้พี่บอกว่าเรามีความผิดการขยายหูนะฮะ
ครับ
ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวมาขยับให้สักนิดหนึ่งนะฮะเสียค่าขยับไม่กี่ตังค์แล้วก็ไม่เจ็บด้วยนะครับวันนี้มาดามหู
ครับผม
กับพี่แจ็ค ดอสันนะฮะติดตามคลิปพี่ทุกคลิปนะฮะ
ทุกคลิปครับ
แต่เดี๋ยวนี้โดนปิด channel <laughs> นะเดี๋ยวเราเปิดใหม่นะฮะไปดูตัวเองใน YouTube Facebook ด้วยนะฮะครับนะดามหูนะฮะเจ็บอันดับ5นะฮะนะมากับภรรยาสาวสวยคนนี้นะฮะ มีชื่อว่า หนังอ้อยเฮ้ยเห็นไหมกล้องพี่มันสวยขนาดไหนฮะเมียที่จริงไม่ได้สวยนะฮะแต่นี่ขาวโบ๊ะเลยป่ะเราก็เหมือนกันหล่ออย่างนี้แหละนะฮะโอเคโอเคเอามาดามก็ดามครับนะฮะครับนะฮะ
พอดีเลยนะพี่นี่
ใช่ใช่พอดีเราอย่าคิดอย่างนั้นในผู้ชายด้วยกันนะถ้าเป็นผู้หญิงคิดได้เลยครับนะฮะแหม อยู่ใกล้หน้าหน่อยไม่ได้นะเดี๋ยวดูเอากล้องดูเลยนี่แม่นะคิดแล้วคิดอ้าวผ่อนคลายครับนะฮะผ่อนคลาย อย่าเก่งนะฮะดูคลิปคนอื่นมาเยอะแล้วครับนะฮะวันนี้ดูตัวเองนะครับนะฮะ ครับ ผ่อนคลายครับน้องแบงค์เฮ้ยน้องปาล์มน้องปาล์มแหม แบงค์ไหนวะแบงค์ส่องไฟด้วยโอเค ครับผ่อนคลายครับนะฮะแค่นี้เองขอตัวหน่อยแบงค์ ครับ โอเคครับตึงๆนะฮะแสบๆนิดนึงนะฮะบางคนก็บอกว่าเอ้ยแค่นี้นี่เองนึกว่าจะเจ็บนะครับเสร็จแล้วครับ นะฮะ สวยงามครับนะฮะบอกได้เลยว่าสวยงามจริงๆนะฮะครับ โอ้โทษทีครับนะฮะ ของเราไม่มีเลือดเลยเว้ยนะฮะเป็นคนอะไรไม่มีเลือดนะฮะเมียเลยไม่ได้เลือดเลย นะคุณภรรยาสาวสวยเลยไม่เห็นเลือดเลยนะแบงค์ทางโน้นนะฮะออกไปข้างนอกเลยอันนี้มาคนละข้างแล้วมันสลับกัน ข้างนี้มันจะเป็นอย่างนี้แหละฮะ
เสร็จแล้วเหรอครับ
เสร็จแล้วครับนะฮะโอ้ยแสดงว่าไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยฮะเนี่ยเขาถึงบอกว่าพี่แจ็คก็ทำอะไรเจ็บบ้างวะไม่เคยมีใครเจ็บใช่ไหม
ไอ้ที่แสบแสบไอ้ตรงที่ยัดเข้าในหู
ปาล์ม อ๋อ แสบแสบไปตรงนี้นะยัดหูนะฮะเพราะว่ามันเป็นแอลกอฮอล์ไงนะฮะเอานะฮะ
เอา
เดี๋ยวก่อนนะฮะเข้าไปข้างในลึกเกินไปนะฮะเลยแสบอ๋อเฮ้ยมีแมลงสาบด้วยเฮ้ยไปนะฮะหูห่าอะไรมีแมลงสาบด้วยนะฮะอ้าวเดี๋ยวให้ดูครับน้องปาล์มนะฮะสวยงามมากนะฮะหยิบกระจกครับ นะฮะ โอเคนะฮะวันนี้ได้เห็นตัวจริงพี่แจ็คแล้วนะฮะเคยได้ยินแต่เสียงใช่ไหมนะตัวจริงโคตรหล่อ